พระสุตตันตปิฎกคืออะไร พระสุตตันตปิฎก เป็นชื่อของปิฎกฉบับหนึ่ง ในพระไตรปิฎกภาษาบาลี พระสุตตันตปิฎก เป็นที่รวมของพระพุทธพจน์ที่เกี่ยวกับเทศนาธรรม ซึ่งประกอบด้วยเนื้อหาสาระ บุคคล เหตุการณ์ สถานที่ ตลอดจนบทประพันธ์ ชาดก หรือเรื่องราวอดีตชาติของพระโคตมะพุทธเจ้า เมื่อกล่าวโดยรวมก็คือคำสอนที่ประกอบด้วยองค์ 9 ที่เรียกว่า นวังคสัตถุศาสน์ นับเป็นธรรมขันธ์ได้ 21,000 พระธรรมขันธ์ พระสุตตันตปิฎก แบ่งออกเป็นหมวดย่อยที่เรียกว่าคัมภีร์ 5 คัมภีร์ คือ ทีฆนิกาย มัชฌิมนิกาย สังยุตตนิกาย อังคุตตรนิกาย และขุททกนิกาย ใช้อักษรย่อว่า ที มะ สัง อัง คุ อักษรย่อทั้ง 5 คำนี้เรียกกันว่า หัวใจพระสูตร